หน้าซองจะเขียนว่า
ดูเอาครับ
พระมหาจักรพรรดิทันใจ
อ่ะอ่านหน่อย
ให้รวยรวยรวย กันทุกคนทุกคน เจริญพร
มีลายมือหลวงปู่นะครับ
นะครับวันนี้มาเปิดแล้วเนาะตามเวลาที่
พระมหาจักรพรรดิ
ให้ปู่ปู่ให้มาเปิด
ปู่ปู่ให้เปิดเวลานี้
รวยทันใจรวยรวยรวยครับ
ก็ก็ดีกว่าทุกซองที่ ที่เมื่อก่อนปู่จะให้เปิดบางทีนัดหลายวันเนาะ
อืม ครับ
แต่วันนี้เรามารับวันนี้ ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง
อ่าแล้วก็หกโมงเจ็ดนาทีวันนี้ได้เวลาแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ที่ เอฟ ซี ได้
อ่า ที่ เอฟซีได้ร่วม
ร่วมบริจาคร่วมทำบุญเนาะ นะครับร่วมสร้าง พระ มหาจักรพรรดิรวยทันใจนะครับอยู่ที่สถานธรรมพรหมปัญโย ครับวันนี้เราก็ได้มาตามนัดตามเวลา ที่ให้ปู่มาเปิด ปู่ให้มาเปิดซอง
ปู่ ให้เปิดซอง
เอาเดี๋ยวแจ้งอีกครั้งหนึ่งเรื่องซองห้าหมื่นเป็นยังไงครับ
ซองห้าหมื่นก็ ปู่บอกไม่มีแล้ว
ปู่บอกว่าไม่มีแล้วเนาะ ไม่ให้แล้วเนาะ
ครับของ ของปลอมเยอะ
ไม่
ซองปลอมเยอะ
ซองปลอมเยอะ
ปู่เลยบอกไม่ต้องเขียนซองห้าหมื่น ให้เขียนซองรวยรวยรวย
เปลี่ยนเป็นซองคำว่ารวยรวยรวยเนาะ
อ่ารวยรวยรวย แจ้ง เอฟ ซี ไปก่อนแล้วหน้านี้
ครับ
ในในคลิปก่อนเนาะ
ครับผม
ครับ
ปู่ให้เปิดเวลาหก โมงเจ็ดนาที
ครับ
ฟังดีๆเด้อพี่น้อง หกโมงเจ็ดนาทีนี่ <laughs> อ่ามีความหมายแปลกๆอยู่เด้
มีความหมาย ครับ
หกเจ็ดบ่เนาะ
เอา
เอา
เออ
ทำไมอย่างนั้นวะ
หกโมงเจ็ดนาทีเด้
ปู่ทำไมระบุเวลาใช่ไหม
อ่า
ระบุชัดเจนนะครับ
ทำไมปู่ระบุว่าให้เปิด หกโมงเจ็ดนาที นี่แหละ
นะครับผมโอ้เดี๋ยว
อ่ะ
จะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมสำหรับซองรวยรวยรวย
อ่ะส่งออกมาเลยครับออกมาแล้ว
สำหรับซองห้าหมื่นก็ปิดตำนานไปแล้วนะ
ปิดตำนานครับ
อ่าปิดตำนานไป
ห้าหมื่น
ตอนนี้หน้าซองจะไม่ได้เขียนว่าซองห้าหมื่น
แล้วซอง
หน้าซองจะเขียนว่า
ดูเอาครับ
พระมหาจักรพรรดิทันใจ
อ่ะอ่านหน่อย
ให้รวยรวยรวย กันทุกคนทุกคน เจริญพร
มีลายมือหลวงปู่นะครับ
นะครับวันนี้มาเปิดแล้วเนาะตามเวลาที่
พระมหาจักรพรรดิ
ให้ปู่ปู่ให้มาเปิด
ปู่ปู่ให้เปิดเวลานี้
รวยทันใจรวยรวยรวยครับ
ก็ก็ดีกว่าทุกซองที่ ที่เมื่อก่อนปู่จะให้เปิดบางทีนัดหลายวันเนาะ
อืม ครับ
แต่วันนี้เรามารับวันนี้ ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง
อ่าแล้วก็หกโมงเจ็ดนาทีวันนี้ได้เวลาแล้วนะครับ
ครับ
เหลืออีกนิดนึงนะครับยังไม่ถึงเจ็ดนาที
อืม
ตอนที่เราถ่ายทำนี้หกโมงแล้วแต่ว่า
ครับ
รอเวลาเจ็ดนาทีนะครับ
โทรนิดนึงคุยกันนิดนึง
ก่อนก่อนจะลงศาลาปู่บอกว่าให้บอกข่าว ญาติโยมเลยเด้อครับ
อ๋อ
ปู่ว่า ใครที่นะครับอยากร่วมทำบุญนะครับ
ร่วมทำบุญ
เป็นเจ้าภาพนะครับปูพื้นปูกระเบื้องนะครับ
ปูปูพื้นตรงนี้เนาะ
อ่าปูพื้น
ปูด้านล่างนี่
ปูด้านล่าง
ตรงตรงฐานพระมหาจักรพรรดิ
ครับ
ครับ
ใครที่จะร่วมทำบุญนะครับผมหรือว่า ได้โชคไม่ได้โชคก็สามารถร่วมทำบุญกันได้นะครับ
ครับ
ได้โชคลาภใน เลขซองปูก็เชิญเด้อ เอฟซีนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
อดจะรออีกสักนิดนึงพี่น้องเด้อ
เหลือกี่นาทีเหลือสองนาที
อืม
อันนั้น อันนั้นว่ากันอีกทีนึงเนาะ
ครับ
ครับ
คนที่จะทำบุญถ้าถ้าได้โชคในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอยากจะร่วมทำบุญก็ค่อยติดต่ออีกทีนึงเนาะ
ครับ
ส่วนท่านที่ยังไม่ได้โชคนะครับอยากร่วมทำบุญก็ร่วมร่วมทำบุญร่วมสร้างนะครับได้นะครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ
ใกล้จะเสร็จแล้วน่าจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะครับส่วน
องค์ใหญ่ได้ไหมครับนี่โอ้เป็นอะไรช่าง
องค์ใหญ่
ช่างไม่อยู่แล้วเดินไปนู่นแล้ว
องค์ใหญ่
ถามช่างว่าองค์ใหญ่มากเลย
องค์ใหญ่มากครับดูเปรียบเทียบจาก
นะครับ ที่ปั้นมาว่าช่างที่ว่าที่ปั้นมาเนี่ยใหญ่มากนะครับใหญ่มาก
อ่า จากแอดมินนั่งตรงนี้เนาะเทียบกับ
ครับ
ตัวคนแล้วก็ รูปปั้นเนาะ
ครับผม
องค์พระ
พญานาคซ้ายขวานะครับ
ใหญ่มากครับใหญ่มาก
ครับเอา
เป็นพระมหาจักรพรรดิที่ใหญ่มาก
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสองนาที
ใกล้แล้วบอก
เอา
สองนาที
เอฟ ซีอย่าเพิ่งด่าบ่าวอีสานที่เก่งเลยเดี๋ยวลีลาไม่ยอมเปิดนาทีเราต้องเปิดตามเวลาที่ปู่กำหนดนะครับเจ็ดนาทีก็คือเจ็ดนาทีนะครับเจ็ดนาทีเปิดปุ๊บเลย
พี่น้อง จะเพิ่งด่าครับพี่น้องเสียเวลาสัก
นะครับอ่า
สักนิดหน่อยเนาะแต่เอ็ดมินนั่งรอทั้งวันนะครับนี่
ครับ ครับนั่ง
มาตั้งแต่เที่ยง
นั่งรอตั้งแต่มารับซอง
ครับ
ก็ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินนะครับเพราะว่า
ครับได้กินแต่น้ำ
อ่าถ้าปู่บอกให้ไปเปิดที่อื่นคงจะได้กินอยู่ <laughs> แต่นี่เราเราออกออกจากสถานธรรมไปก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าที่สถานธรรมก็
<laughs>
มีอยู่แต่แต่เราไม่อยากกินของวัดเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันจะบาป
ถ้ามีก็เราก็กิน
แต่ก็ไม่ค่อยมี
ถ้ามีถ้ามีเราก็กินแต่วันนี้
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
วันนี้ไม่มีเลยไม่ได้กิน
ก็ก็ไม่ต้องกิน เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงปู่จะให้ให้กินนมสักคนละกล่องพอเนาะ อ่ะ
อ้าวเปิดแล้วครับฉีกเลย
ได้เวลายังครับอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวจะว่า
ซองมีปิดผนึกไหมนั่นซองอันนั้นดูดีๆ
อ่ะผนึกเรียบร้อยครับนี่
ไม่เคยแกะเลยครับไม่มีนะครับไม่มีรอยเลยครับ
นี่ครับนี่ครับมีไอ้นี่นิดนึง
ทุกคนไม่มีใครรู้นะครับนี่โซ
แอดมินที่มารับวันนี้ ทั้งทีมงานนะครับยังไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขข้างในจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับอ่าเปิดเลยครับ
อ้าว เปิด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 พี่น้องที่ร้านจอแล้ว
ยิ่งด่ายิ่งดังใครยังไม่ด่าฝากด่าด้วยนะครับ
ฝากด่าด้วย
อ่า
ก็ประชดดิ
เพิ่น ลางคนก็ใจห่อนเนาะ
เพิ่น พี่น้องเพิ่นเสียเวลาแค่สิบนาทีเนาะแต่ว่าเขาเสียเวลาเบิดมือเนาะ
เออ ลางคนใจห่อนเข้ามาปุ๊บก็ ที่ให้เบิ่งตัวเลขปั๊บโลดเนาะพี่น้องก็เห็นใจผู้เฮ็ด คลิปนำเนาะ อ่ะนี่นะครับ
เออสอง
แกะออกมาแล้วนะครับ
ไหนเป็นแบบไหนมีกี่ มีกี่ซองมีกี่ใบ
คือตัวน้อยแท้เนาะเดี๋ยวเบิ่งด้านหลังนี่เห็นเงาเงาอยู่หน่อยหนึ่ง
คือสดน้อยจัง
มีใบเดียวครับเป็นกระดาษ
เฮ้ยช่างก็มาลุ้นด้วยช่างเลย
<laughs> น่าจะเป็นกระดาษ
ช่างก็มาลุ้นด้วย
เอ สี่ นะครับใบเดียวนะครับ
<laughs> อ้าวลุ้นกันนะครับ
โอ้โห
ตัวไหนเอ้ยจะสั้นไหมล่ะ
อย่าสั่นมือสั่น
ขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง
เอาจีเบิ้งคนเดียวจังได
เอฟดูเอฟ
เดี๋ยวสิอ่านให้ฟัง
พี่น้องคิดอาเจ้าดิ ฮะ
อ่านก่อนอ่านก่อนค่อยดูกันเลยอ่ะ
ที่ปู่บอกว่าให้ครบหมดเลยนะครับ
อ่า
ครบจริงๆปู่เขียนว่า เลขหน้าลอตเตอรี่เลขท้าย
โอ้
อ่าเลขท้ายเลขหลังลอตเตอรี่ สามตัวไหม
ว้าเป็นไรเถอะ
หน้าสาม อ่าสามตัวหน้าแล้วก็สามตัวท้าย
โอ้ ไทย
แล้วก็รางวัลที่หนึ่งเขียนมาให้หกตัวเลยพี่น้อง
อืม โอ้โห
แล้วก็ บนนี่แยกให้อยู่สามตัวแล้วก็ล่าง มีสองหาง
เอา
อ่ะเบิ่งเลยพี่น้องเดี๋ยวจะว่าพูดมาก
เอา เตรียมจดเตรียมแคป
แคปที่แคปนะ
เอาแคปเอากระดาษออก
เอาเลยครับ
นะ
เดี๋ยว
กระดาษซองเนี่ย
เออเออนั่นแห
เก็บไปก่อน
เอาเก็บไว้ก่อน
ละวางก่อนไว้ก่อน โอเคโอเคเอานิ่งนิ่งนิ่ง
เห็นไหมเห็นทุกกล้องไหม
นิ่งนิ่งนิ่งไว้นิ่งนิ่งไว้
นิ่ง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 
เห็นทุกกล้องไหม
เห็นทุกกล้องเดี๋ยวซูมให้
อ่ะ
นิ่งเลยนะครับเอา
เห็นทุกกล้องไหม
เดี๋ยวขออนุญาต
อ้าวอ่าน
อ่านเลยอ่ะ
อ่านเนาะ
อธิบายเลย
เลขหน้า เลขหน้าลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
สี่สามหนึ่ง เจ็ดสามเก้าอันนี้คือเลขหน้าเด้อ เลขท้ายหลัง สี่เจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ด รางวัลที่หนึ่ง ฟังดีนะครับ สี่เจ็ดหนึ่ง สองหกสาม สี่เจ็ดหนึ่ง สองหกสามนี่คือรางวัลที่หนึ่งนะครับ
นี่ด้วย
สามตัวบนก็มีสองหกสาม
อ๋อสองหกสามตัดมาจาก
รางวัลที่หนึ่งครับ
รางวัลที่หนึ่ง อ่ะ
ข้างล่างมีหกเจ็ดกับหกสองเท่านั้นนะครับ
ครับอ่ะ
โอเค
เห็นไหม
เห็นครับผม
เห็น
ที่ปู่บอกว่าให้เปิด หกโมงเจ็ดนาฬิกา หกโมงเย็นเนาะ
ครับ
หกโมงเจ็ดนาฬิกาเห็นไหมนี่ หกเจ็ดเต็มเต็มนะครับ
นั่น มีหกเจ็ดด้วยเนาะ
หกเจ็ดเต็มเต็มเออใช่
มีหกเจ็ดด้วยเห็นไหมครับ
ครับ
นี่
โอเค
อ่ะ
ไม่เยอะมีแค่นี้เองอ้าวโอเคครับผมอ้าวขอบคุณบาริสานะครับที่มาเปิดซองให้นะครับ
ทำอ่ะ ครับผม
ครับก็เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทาง
คุณรอการที่เขียน
ครับผม โอเค
ปกติแล้วปู่จะหนึ่งปีมีครั้งเดียวซองห้าหมื่นเนาะแต่นี่ บอกสามเดือนจะให้หนึ่งซอง อันนี้เราก็รอมาสามเดือน
อันนี้เป็นครั้งที่สอง
อันนี้เป็น เป็นครั้งที่สองแต่ไม่ใช่ซองห้าหมื่นแล้ว
ครับ
เป็นซองรวยรวยรวยซองแรก นะครับ ส่วนซองต่อไปปู่จะปล่อยตอนไหนรอติดตามนะครับกดติดตามทางช่อง ทุกช่องทุกเพจนะครับ
ครับผม
รอติดตามช่องนะครับ